สวัสดีค่ะ พบกับอีฟอีกแล้วนะคะ Toyota โคราชหนึ่งเก้าแปดแปด สาขาบายพาสนะคะ วันนี้อีฟก็อยู่กับรถ Revo สี่ประตู สอง รุ่นนี้เลยนะคะ สอง คันนี้นะคะ คนละรุ่นนะคะ แต่ว่าสิ่งเดียวที่เหมือนกันก็คือเราแปลงหน้าเป็น GR Sport สองพันยี่สิบสี่ ให้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวมาดูด้านนี้กันก่อนนะคะ ตัวนี้นะคะ สีแดงแบบนี้ไม่ต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นรุ่นไหนนะคะ ตัวนี้ก็คือตัว Revo Rocco นั่นเองนะคะ ตัวนี้ปรับเปลี่ยนตรงไหนบ้างนั้น เดี๋ยวอีฟพามาชมกันนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ กระจังหน้าที่เปลี่ยนใหม่นะคะ เป็นสไตล์ GR Sport สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ พร้อมกับใส่กันชนด้านล่างนะคะ ที่เปลี่ยนใหม่ทั้งเซ็ตให้เป็น GR Sport นะคะ และคันนี้พิเศษค่ะ เรานะคะหยอดสีในตัวของเรื่องอตัวไฟตัดหมอกให้นะคะ เป็นสีแดง ตัวนี้เราสามารถทำให้ได้นะคะ พร้อมกับซุ้มล้อ ปกติซุ้มล้อมันจะเป็นสีดำใช่ไหมคะ แต่ตัวนี้เราทำให้ใหม่นะคะ เป็นสีแดงสีเดียวกับตัวรถนะคะ ก็จะทำให้ดูรถมีมิติดูเท่ แล้วก็มีความเป็นเอกลักษณ์นะคะ ลงตัวนะคะ ทั้งเซตตรงนี้นะคะ เราก็สามารถให้ลูกค้านะคะเลือกได้นะคะ ว่าจะใส่เป็นสีอะไรนะคะ ลูกค้าจะทำเป็นสีดำก็ได้ดำด้านก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ ตัวนี้ที่เราก็รับทำให้เช่นเดียวกันนะคะ และในเซตนะคะก็จะมีตัวล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กให้นะคะ เดี๋ยวไปดูด้านนู้นดีกว่าเนาะอ่าล้อแม็กตัวนี้นะคะ จะเป็นล้อแม็กพิเศษจากเรานะคะ ขอบ สิบแปด นะคะ ย้ำเลยนะคะ ไม่มีใครมีเหมือนเรานะคะ ตัวนี้เป็นล้อแม็กพิเศษของทาง Toyota โคราชหนึ่งเก้าแปดแปด ของเราเท่านั้นนะคะ ซึ่งตัวนี้ลูกค้าทัก inbox ถามกันเยอะมากว่าสามารถซื้อเพิ่มแยกได้ไหมนะคะ ตัวนี้บอกได้เลยว่าต้องซื้อรถใหม่กับเราเท่านั้นนะคะ เราถึงจะสามารถจัดเซตนี้ให้ลูกค้าได้ค่ะอ่าคันนี้ใส่บันไดข้างนะคะ ดูเท่บันไดข้างเหล็กนะคะ ให้ใช้งานได้เท่ไปอีก พร้อมกับตัวคิ้วข้างประตูนะคะ ที่ใส่ให้ดูมีความดุดันลงตัวมากยิ่งขึ้นค่ะ เอกลักษณ์ Rocco นะคะ ก็คือ roll bar ถ้าเห็น roll bar ตัวนี้ก็ชัดเจนเลยค่ะว่าเป็น Rocco นะคะ Rocco ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะคะ แต่เราเอามาแปลงหน้าเป็น GR Sport สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูรถธรรมดาที่เป็น Revo ธรรมดา แต่ว่าแต่งเป็น GR Sport สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูคันนี้เลยค่ะ ปกติเดิมๆเนี่ยมันจะเป็นหน้าอีกแบบหนึ่งนะคะ จะไม่ใช่หน้าแบบนี้เนาะ ซึ่งส่วนใหญ่หน้าแบบเนี้ย หน้า หน้าแบบนี้นะคะ ที่อื่นจะไม่ได้รับทำ แต่ที่เรา Toyota โคราชหนึ่งเก้าแปดแปด confirm เลยว่าเราทำมากันเกือบร้อยคันแล้วนะคะ แล้วก็สามารถใช้งานได้จริง มีประกันคุ้มครองให้นะคะ และที่สำคัญ แถมให้ได้ไหมก็ได้แหละอะแต่ถ้าลูกค้าต้องการที่จะแบบว่าบวกไปในยอดจัด เราก็สามารถจัดให้ได้เช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้นะคะ เปลี่ยนกระจังหน้าให้ใหม่ พร้อมกับเหมือนกันค่ะ เช่นเดิมค่ะ ตัวกันชนหน้าตัวนี้นะคะ ก็เปลี่ยนเป็น GR Sport สองพันยี่สิบสี่ ให้นะคะ ก็มีความสวยลงตัวนะคะ เท่ออกจากโชว์รูมไปเลยนะคะ ไม่ต้องไปดัดแปลงที่ไหนเพิ่มแล้วนะคะ ก็คือจบครบที่ศูนย์โตโยต้าโคราชหนึ่งเก้าแปดแปด เท่านั้นนะคะ มาด้านข้างค่ะ ตัวนี้ด้านข้างนะคะ ก็ทำอ่าซุ้มล้อนะคะ เป็นตัว เป็นซุ้มล้อสีดำธรรมดานะคะ ก็คือซุ้มล้อดำด้านนะคะ ตัวนี้ ซุ้มล้อตัวนี้ก็มาอยู่กับในเซ็ตเช่นเดียวกันค่ะ และทางด้านล้อแม็กค่ะ ตัวนี้ลูกค้าจัดเป็นล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นะคะ เราจัดให้เป็นขอบ ยี่สิบ นะคะ ล้อแม็กก็สามารถเลือกลายได้ เลือกยางได้นะคะ อยู่ที่ความชอบความพอใจของลูกค้านะคะ สามารถทักแชทมาคุยกันได้ว่าอยากได้เป็นล้อแม็กแบบไหนลายไหนนะคะ และที่สำคัญค่ะ เรามีชุดอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมก็คือเป็นปีกนกของโยงนะคะ ตัวนี้จะเป็นปีกนก โฟร์ wheel นะคะ เพื่อให้ใช้งานได้ลงตัวกันกับล้อแม็กที่เราใส่ไปเป็นขอบ ยี่สิบ นะคะ ตัวนี้เราก็จัดชุดแต่งให้เพิ่มเติมได้อยู่ในเซ็ตค่ะ อ่า โลโก้ดำ โลโก้ดำตัวนี้ก็สามารถดัดแปลงให้เช่นเดียวกันนะคะ เหมาะมากเลยนะ เอาไว้ลุยคันนี้ยกสูงเท่ๆไปเลยนะคะ หล่อออกจากโชว์รูมนะคะ ไม่ต้องไปดัดแปลงที่ไหนแล้วนะคะ จบครบที่โชว์รูมเราเลยนะคะ พร้อมกับครอบคลุมประกันภัยชั้นหนึ่งเช่นเดียวกันนะคะ ถ้าหากสนใจนะคะ โทรหาอีฟได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด ห้า เก้า ห้า ศูนย์ ห้า เก้า สอง นะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าสนใจนะคะ สามารถโทรหาอีฟหรือว่าแอดไลน์ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้อีฟก็ต้องฝากคลิปนี้ให้พี่ๆนะคะ กดถูกใจและกดติดตามก่อนนะคะ คลิปหน้าอีฟจะพาไปชมรถรุ่นไหนนั้น ก็อยากให้กดติดตามกันไว้นะคะสำหรับวันนี้กับ Revo สี่ประตูยกสูงทั้งสองรุ่นต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ มาใส่